สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันปาร์ตี้ของครอบครัวฉันเด้อจ้าแกเอ้ยเมนูที่ฉันจะทำวันนี้ก็เป็นเมี่ยงปลาทูจ้ะกินกับน้ำจิ้มเผ็ดๆแซ่บๆแกเอ้ยนึกอยากขึ้นมานั่นแล้ว ทีนี้ฉันก็เลยเดี๋ยวให้พระเอกฉันนี่นะจ้ามาเก็บผักสลัดหน้าบ้านให้ที่ฉันต้องให้พระเอกฉันเป็นคนมาเก็บผักให้นี่นะก็เพราะว่าฉันมีหน้าที่ต้องทำหลากหลายอย่างจ้ะแกเอ้ยก็กลัวว่าจิไม่ทันเนาะเดี๋ยวมันจิมืดจิค่ำซะก่อนพอมืดพอค่ำมาแกเอ้ยยุงมันก็ไอ้อย่างหลายเลยล่ะจ้ะตอนที่เก็บผักนี่นะฉันก็ไม่ได้เป็นคนถ่ายวิดีโอให้ดอกจ้าฉันก็ให้พระเอกฉันนี่แหละเป็นคนตั้งกล้องถ่ายมาให้แต่ว่าก่อนที่ถ่ายให้นะนะแกเอ้ยมีการดักคอฉันไว้ดิมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มีการบอกฉันว่าถ้าเกิดตัวเองให้เขาถ่ายอะนะถ้าภาพหรือวิดีโอมันออกมาไม่สวยหรือว่ามุมกล้องมันไม่ได้นะก็อย่ามาบ่นเขานะ ถ้าตัวเองบ่นเขาอะนะรอบหน้าน่ะเขาไม่ถ่ายให้ตัวเองเด็ดขาดอ้าวถ้าเกิดเขาพูดมาอย่างงี้แกเอ้ยฉันก็รูดซิปปากไอ้อย่างไวเลยแหละจ้ะเดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้าได้ให้เขาช่วยถ่ายนะนะเขาก็จะไม่ถ่ายให้นั่นแล้วก็ปะเลาะเขาไว้ก่อนเนาะ <laughs> นอกจากจะเก็บผักสลัดหน้าบ้านแล้วฉันก็ให้ไปเก็บมะนาวมาให้ดาจ้ะแล้วทีนี้ฉันก็บอกว่าล้างมาให้มันสะอาดสะอาดดาเด้อก่อนที่จะเอามาให้นั่นนะมอก็ล้างมาให้ฉันอย่างดีเลยเด้ได้ผักมาแล้วทีนี้ฉันก็เตรียมเครื่องที่จะทำน้ำจิ้มเสร็จพอดีจ้ะอันดับแรกก็ใส่พริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปก่อนเลยจ้ะเสร็จแล้วทีนี้ก็เติมน้ำต้มซุปลงไปแล้วก็ตามด้วยถั่วตัดลงไปนี่แหละจ้ะถั่วตัดนี่นะก็เป็นขนมอย่างหนึ่งเด้อจ้ะแกเอ้ยก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลย เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาทุกอย่างไปปั่นรวมกันพอถ้าปั่นทุกอย่างเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะใส่ใบผักชีลงไปปั่นดาจ้าเพราะว่าน้ำจิ้มของเรามันจะได้ข้นๆเครื่องปรุงน่ะใครที่ใส่ลงไปพร้อมกับพวกเครื่องเทศที่เราเอาไปปั่นก็ได้เด้อจ้าแต่ว่าฉันน่ะที่เอาออกมาปรุงข้างนอกเพราะว่าฉันน่ะต้องทำน้ำจิ้มเป็นสองถ้วยเพราะว่าคุณน้าฉันน่ะเขากินเจกันจ้ะแกเอ้ยเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมคุณน้าฉันกินเจถึงกินกระเทียมได้แต่ว่าตอนนี้ฉันขอบอกส่วนผสมของน้ำจิ้มก่อนทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวภาพกับเสียงมันก็จะไม่สัมผัสกันอีกแหละ <laughs> เครื่องปรุงที่ฉันจะใส่ก็จะมีน้ำปลาผงปรุงรสผงนัวน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำมะนาวนี่แหละจ้ะถ้าพวกแกไม่มีน้ำเชื่อมนะก็ใช้น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อจ้ะแกเอ้ยก็เอาตามที่เรามีนั่นแหละไม่ต้องไปต้มให้มันยุ่งยากดอกของฉันน่ะมันมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วฉันก็เลยได้ใช้น้ำเชื่อมเอาแบบนี้แหละทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วทีนี้ฉันก็จะเอาปลาทูลงไปทอดนี่แหละจ้ะปลาทูนี่นะแกเอ้ยตัวกับไอ้อย่างใหญ่เลยแล้วแม่ยาฉันนั่นแหละจ้าหมอก็ซื้อมาฝากดองหมอซื้อมาให้ตั้งสี่ตัวนุ่นแล้วแต่ว่าฉันก็ทอดแค่สองตัวพอจ้ะเพราะว่าวันนี้น่ะจะมีหลากหลายเมนูไม่ได้มีแค่เมี่ยงปลาทูอย่างเดียวที่เห็นพี่ชายฉันมันกำลังคนอยู่นี่นะแกเอ้ยก็เป็นก้อยเนื้อจ้ะเมนูนี่นะคุณพ่อฉันเขาก็อยากกินแล้วพี่ชายฉันมันก็ชอบกินด้าจ้ะที่ฉันไม่ทำให้กินนั่นนะเพราะว่าส่วนตัวฉันน่ะฉันไม่กินเนื้อแล้วฉันก็ไม่จับเนื้อด้าจ้ะพี่ชายฉันมันก็เลยต้องโชว์ฝีมือนี่แหละส่วนคุณน้าของฉันสองคนนี่นะหมอก็กำลังเสียบบาร์บีคิวเจ๊จ้ะแกเอ้ยไม่มีเนื้อทรงเนื้อสัตว์ดอกจ้ะก็มีแต่ผักนั่นแล้วซอสบาร์บีคิวนี่นะก็ไม่มีดอกจ้ะก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเจที่ฉันทำให้นั่นแหละแล้วฉันจิบอกเด้อแกเอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเจน่ะอร่อยกว่าน้ำจิ้มธรรมดาอีกเด้ขนาดว่าน้ำจิ้มธรรมดานี่ใส่ผงนัวหมอจิช้อนโต๊ะนึงอยู่นะอุ้ยมันยังไม่นัวเลยใครบอกว่ามันอร่อยย้อนผงนัวฉันไม่เชื่อดอกเด้อฉันว่ามันเป็นย้อนฝีมือคนทำคักๆและถ้าถามว่าใส่ไหมก็ใส่คือเก่านั่นแหละจ้ะกระบนให้ฟังไปอย่างนั้นแหละ มาที่นี่ฉันจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมคุณน้าฉันเขากินเจแล้วทำไมถึงกินกระเทียมหรือว่าผักที่มีกลิ่นฉุนได้ เพราะว่าคุณน้าฉันหมอไม่ได้กินเจแค่เฉพาะช่วงเทศกาลกินเจหมอก็กินเจมาตลอดและก็กินมาหลายปีแล้ว และคำว่ากินเจของคุณน้าฉันนั่นน่ะเขาก็ไม่กินพวกเนื้อสัตว์เครื่องปรุงที่ทำมาจากสัตว์แล้วก็พวกอาหารแปรรูปที่ทำมาจากสัตว์ทั้งหลายแหละไข่กงไข่ไก่นี่หมอก็ไม่กินเด้แต่ว่าถ้าเป็นพวกผักนี่นะแกเอ้ยหมอก็กินทุกอย่างนั่นแหละจ้ะกินแบบนี้นะก็ได้สุขภาพกับเจ้าของแล้วก็งดเว้นการเบียดเบียนสัตว์นั่นแหละจ้ะไอตัวฉันน่ะก็อยากกินกับเขาอยู่ดอกแกเอ้ยแต่ว่าของโปรดมันดันเป็นหมูกระทะนั่นแล้วมันก็ล่อตาล่อใจเนาะ <laughs> แต่ว่ากินเจนี่นะก็ไม่ได้เคร่งเปียกันอยู่ตลอดเวลาดอกจ้ะก็มีผ่อนปลนกันเด้งบางเวลาบางโอกาสนั่นแหละก็อย่างวันนี้เลยนะสดๆร้อนๆเลยแหละแกเอ้ยมานี่ฉันที่เผาให้ฟังไอ้เรื่องเผาคนนี่ฉันไอ้อย่างถนัดเลยแล้วก็วันนี้นะเขาพากันไปเดินตลาดนัดจ้ะแล้วขากลับนั่นนะก็พากันเข้าเซเว่นกระจากไปเข้าเซเว่นอีท่าไหนดอกแกเอ้ยได้สปายมาแล้วกลับมาบ้านฉันก็มานั่งนึกอยู่เด้ว่าสปายมันมีรูปแบบเจแล้วนี่ฮึมัวแต่อธิบายซะยืดยาวเลยฉันที่นี่ถึงไหนล่ะล่ะอ้าวที่นี่ก็ตัดภาพขึ้นมาบนไร่เลยจ้ะก็กำลังกินข้าวกินน้ำกันอยู่นี่แหละแกเอ้ยก็ล้อมวงนี่แหละก่อไฟฝิงไปโอ้ยนึกถึงสมัยเป็นลูกเสือเนตรนารีกันเนาะแต่ว่าอยู่นี่ไม่มีดอกเด้อลูกเสือน่ะนะมีแต่ลูกแมวนี่แหละจ้ะ <laughs> ปีนี้สมาชิกก็ไม่ค่อยหลายจักเท่าไหร่ดอกจ้าเพราะว่ามากันไม่ครบเขาก็แยกย้ายกันไปหลายที่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นปีก่อนๆนะนะมากันครบๆนะแกเอ้ยเสียงนี่แตกกันสวดๆเลยแล้วบ้านฉันน่ะนะแล้วยิ่งแต่พอตกดึกมาจักหน่อยนี่โอ้โหดังกว่าหมู่เลยแหละจ้ะแต่ว่าก็ไม่มีใครว่าอะไรดอกจ้ะแกเอ้ยมันก็เป็นธรรมดานั่นแหละช่วงเทศกาลน่ะนะนานๆทีปีหนเนาะไม่ได้มากินกันเสียงดังทุกวี่ทุกวันคือว่าเขาจิด่าลับหลังนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วเราไม่ได้ยินเนาะ <laughs> ทุกปีก็จิพากันทำกินนั่งกินอยู่บ้านนั่นแหละจ้ะแต่ว่ามีปีนี้ปีแรกนี่แหละที่ได้ขึ้นมานั่งกินบนไร่เพราะว่าปีนี้นะพี่ชายฉันมันต่อไฟขึ้นมาแล้วจ้ะแกเอ้ยแสงสว่างมันก็เพียงพอเนาะแล้วปีนี้อากาศมันก็ไม่ค่อยหนาวมากดายิ่งแต่ก่อไฟช่วยแบบนี้จักหน่อยนึงนะเย็นกำลังพอดีเลยจ้ะแกเอ้ยกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วที่นี่ก็ได้เวลาที่เด็กน้อยรอคอยมาถึงแล้วก็ได้เวลาจับฉลากจับของขวัญกันนี่แหละจ้ะพี่ชายฉันมันก็ไลน์บอกฉันล่วงหน้าก่อนวันที่ฉันที่เขามานี่แหละมันก็ย้ำแล้วย้ำอีกบอกฉันว่าให้ซื้อของขวัญมาจับฉลากกับหลานดาเด้อราคาขั้นต่ำนั่นนะก็ร้อยนึงว่าอย่างงั้นฉันก็เลยได้เตรียมของขวัญเข้ามาจับฉลากกับลูกหลานนี่แหละจ้ะแกเอ้ยก็พอให้เด็กน้อยได้สนุกสนานกันไปมันก็เป็นธรรมดาเนาะช่วงเทศกาลนั่นนะเด็กน้อยก็ตื่นตาตื่นใจนั่นแหละจ้ะยิ่งแต่ตอนแกะของขวัญนั่นนะโอ้ยอย่างรุ่นเลยแล้วอย่าว่าแต่เด็กน้อยรุ่นเลยแกเอ้ยขนาดคนเฒ่าที่นั่งดูอยู่นะก็รุ่นไปกับเด็กน้อยด้านนั่นนะจ้ะพอแต่เด็กน้อยจับฉลากกันนะได้ของขวัญอะไรก็ส่งเสียงกันเฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยคนอื่นเขาได้ยินเขาก็จิว่าเชียร์มวยกันอยู่นั่นแล้ว <laughs> ตอนที่จับฉลากอยู่นี่นะฉันก็อยากเปิดเสียงให้พวกแกฟังแท้ๆแต่ว่าก็เปิดไม่ได้ดอกจากแกเอ้ยเพราะว่าระหว่างนั่นน่ะนะเปิดเพลงกันอยู่จ้ะก็กลัวโดนลิขสิทธิ์เพลงนั่นแหล้วเดี๋ยวถ้าโดนลิขสิทธิ์มานะแกเอ้ยหาเงินแต่ไหนเราไปจ่ายเขาที่นี่และช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ฉันก็ที่ขออนุญาตอวยพรให้พวกแกทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยและที่สำคัญเลยขอให้มีความสุขกันตลอดปีตลอดไปเด้อจ้า